พัฒนาภาษาไทยในเด็กประถมกันบ้างนะครับ ไปกันที่จังหวัดแพร่ครับ ไปดูกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยขออภัยครับ ไปดูที่โรงเรียนบ้านแม่แรมนะครับอำเภอ2จังหวัดแพร่ครับ มีแนวคิดที่จะนำเรื่องของแบบฝึกโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย มาพัฒนาเด็กนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ครับ นางณัชชามีจันทร์นะครับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์แบบฝึกส่งเสริม และพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ให้กับเด็กชายกลยุทธ์แซ่ย่าง ชาวเขาเผ่ามงอายุ 9 ปี นักเรียนจากโรงเรียนบ้านแม่แรมอำเภอ2ที่มีปัญหาสุขภาพด้านการมองเห็น และมีปัญหาด้านการเขียน แม้ว่าจะได้รับการผ่าตัดดวงตาแล้ว แต่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้นครับโอกาสนี้นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับครูโรงเรียนบ้านแม่แรม เพื่อนำไปตัดแว่นให้กับเด็กชายกลยุทธ์เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาด้านการมองเห็น
สำหรับโรงเรียนบ้านแม่แรมเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ มีแนวคิดที่จะนำแบบฝึกตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่านเขียนภาษาไทย จังหวัดแพร่มาพัฒนานักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ของโรงเรียนบ้านแม่แรมในปีนี้นะคะ ซึ่งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ได้สนับสนุนหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ แก้ไขปัญหานักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการพูดการอ่านและการเขียนภาษาไทยของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาผู้มีจิตอาสาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จังหวัดแพร่อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ